ก็ถาเสียงต่ำสบายดีสบายดีมุสุคุทุกคนเนาะทางพังเราพาังไทยกับทางต่างประเทศเนาะขอต้อนรับเขาสู่ส่องสาวน้องสาวเราขมวนมือนี้เนาะอ,อันทุกคนอาจีพแปลกใจเพราะว่าผมมีไอ้ไตอีกแล้วทุกคน <laughs> มีแต่ตู้เนาะแล้วกัแต่ว่ามีแค่ครับส่วนพิเศษก็คือหมูตู้นั่นเองเนาะแล้วกัเออไอ้น่าส้างเพิน่นเพิ่นมาอัน ใหตู้ตำหุ่งให้กินมึงนี่คนเ่าตู้ตำหุ่งเสพเห็นตู้ตำแด<ต>ดย,ยากคนเราเ <laughs> นาะก,กะมาเริ่มลงม,มือกันเลยเนาะทุกคนเนาะแหละวัตถุดิบมีอย่างแน่ละตู้สีมาแนะนําให้เบิกเนาะทุกคนเนาะมาบ้านเนี่ยอ่าเนาะทุกคนก็วยชีตำมหุ่งกะลัก,ล,กลักเลยกะมะละก,กรอรวมมังหุ่งเนาะแล้วก็กระปุ้นหรือเส้นขนมจีนและะ้วก็ทอดมันทุกคน ทอดมันเมีคนทอดมันมาไว้กิ่นกับทุกคนทอดใหม่ๆหอนๆนเลยอ่าแล้วก็มีพัก้าหรือว่าพักสะอมพักบุงหน้าแล้วก็พักนังเลื้อมังนาวอันนี้มะเขือมะเขืออ้ไมะเขืออึกนะเอาเอิ้น่ะมะอึกเอึกหรือว่าบ้านอันไออื่นมากอย่างกับซีเอฟหมกเดียวในเด้อนี่แล้วก็มกเพ็ดมกเล่นมะกะทิน บัตรไนทุกคนนะมาลงมือต่ำกันเลยเนาะเพื่อเป็นการ์หเสียเวลาไปก่อ <eker. S 2> นอื่นหมดเนาะถ่พาบปุได้กับมักเพิษก่อนเลยลงเลยนี่จะเป็นมักพิษถ่ายมักเพิษมีถ่ายมักเพิษบ่เผ็ดเลยเอาเผ็ดเลยนอนถ่ายกับมักเพกิษทุกคนสูดเด็ดลงเลยเป็นล,ล,ลายลเป็นลายเป็นลายเผ็ดลายเส้น e, หน่อยเผ็ดหน่อยทุกคนแต่ว่าอันน้องตู่กับเวไใต้หมักเพิษ เพชรเพชรเพชรเนาะแล้วก so like ็มูตู้เพ okay. mm ื hmm. yeah. uh, no, like line, line, oh, ่อ oh, ก no hey, oh, ็มากินเพชรเนี่ยคนเพื่นเป็นคนแบบสาวสต่อเพื่นต้องกินเพชรเพชรในนึงสวยงามใน่มีอ่าเนาะแล้วก็ขายบุได้เลยอันนี้ใส่ลายเซฟลายใส่หน่อยเส่หน่อยทุกคนโอ้ยตะก๊อกกระชูยับข่าวเบิร์กไก่ไลยซูมเต็มบวงยังมักโบมักง้อบุได้เนาะดูคน ะกะปิในหนึ่งเลยทุกคนเนาะกะปิกะปิจะอันนี้จะเป็นของลาวฮะเพราะว่าเปิดตัวงซื้อลาวอ่<า>ะทุกคนใส่ในเน,น,นี่ยมา,ะะออามันนดับเลยทุกคนมันดังเลยอ่าตะกร้องเนี่ยข้ามาเบิ่งในตะกร้องเออทาตัมทาตัมบริลลาเดสมได้ไม่ได้ ุกคนเนาะหลังจากเฮาตำเครื่องแล้วบุญแล้วเดยตู่จะซอยมะเขือมะมะเอิ๊ดทุกคนอ่าซอยลงไปใส่หลายๆมันจังซุ้มก็เดี๋ยว <c oughs> ว่าแซ่บอันมักโลซ่าเนี่ยไหทุกคนมหวานหวานนัวอันหมูหมูตู่กับอีเม่เนาะคือเรามักสุ่มหวานนัวแต่ว่ายังข,าด,ขาดยังมึงคือเพชรขาดไปได้เดี๋ยวตัวน,นี้คุกใส่ออกไปอีก ใส่จี๊ดจีุกคนมักเขือทีส์ทกคนทุกคนนี่ก็ีดรวมมากลน่ะล่เอาลนอน่าจะลอจดดมักส่มสุ่มชมายกะบุดีคนเราอีเม่ยบากชมลายกะบุดีว่าเข็ดเขี้นเาเม็ดมากเลย แม่กับมือกองขาดบได้อีกทุกคนเลยขาดบได้อีกมือกองขาดมือกองมือกองไม่ได้โอเคโอเคย่างค่ะกรรมสตรเด็ดย่างย่างปลาปลาเห็ดเองอ่ะปลาเห็ดเองปลาเห็ดเองปลากจะพาในอ้ออีกเอาไปเลยสองจองทุกคนปลาเด็กตู้บริเวณ เข้มปุดเอาเด้อทุกคนสอนมาเด็กคทํนแล้วอ่ทุกคนตู้ต่ำแล้วเป็นที่ห่มหอยแล้วเนาะนี่มาบันเนี่ยเอาที่เด็ดของเฮาลงเลยหมังหุงทุกคนเอาหมังหุงลง ไม่ยังทีเดสพอจะน่าุะคุณถามหมอหุนเนาะหรวมาระโกแล้วกันเนาะเนี้ยระมาตะกองเนี้ยามึงอ๋อถ่าเสียงต่ำจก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 เลยแทงคุณว่าน้ำลายแตกว่ะ Buy này, lần lượt bay lẻo. Ah, sim, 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 sim. Hypothesis, I will lose him. I will not like that. Bowl bomb, dug, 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 ไปเกียมอา<ล>ทุกคนเซ็ตซินเป็นที่ห้อมห้อยแล้วตู้สีเทาเลยทุกคนไอ้เนาะสีส,ส,สนันหน่ะจ้าพริกคุกหอมว่ะทุกคนหอมปไปแดงนะทุกคนเนาะหอมทนนะลุหน้าจอว่อ่าเอาดินไปเยอะเอาพัดเจ้า บอกหลายเลยินตุยนงคิดไกินตตอีกก่อ่าเราทุกคนนอกอ่ะเซ็สิ้นเป็นที่เฮลไอยแล้วนอะมาห้อบันเฮามาลงมือกินก็เลยอ่ะมากินน้ำเดียวเลยทุกคนเด้อมาเด้อกินง่ายโด้ทุกคนตับมาลงเลยเอาลงซิมด้วยค่ะซิมซิมซลงซิมด้วค่ะซิมก็ได้ซิมก็ได้อะไอะไรงมืนคามอยซิมกี้ยังห่ซาใจซิมเอาคาบ เอาเอาค่ะเอาค่ะเมืนข้าวมันฝรัดึ๊ข่อยต้องเป็นอันนี้ข่อยคั่มใหญ่ๆเลยนะคั่มโซมะมาซีนซือมือสตูจะเป็นจักไยานข่อยต้องเห็นอันนี้โอ้ใบตัดเลยตัดก่อนเอาแบบยาวๆแบบยาวๆเนี่ยเมันเกี่ยวไส้ควรยังขาดตัดก่อนทุกคนนะ ใส่กินใส่โอ um, ้ยก <laughs> uh, uh, ินยากินซาเขาอุ้ยยทุกคนเไม่ว่าใส่มือเลยคนแล้วกินยาคนแล้วเฮ็ดเนี่ยมันก็ชอบมืออ่าก็ก่อนขั้นเลยอ๋อมาเนาะทุกคนังมนเนาะอันฝีมือแม่เฮ็ดเองพอเดี๋ยวกินแล้วก็บตู้ได้เปล่านี่ตาตู้ตู้เขาอีเลือดเฮ็ดเนี่เลยตู้ค่ะเขาอนุญาตใส่มือทุกคนสุดยอดอ่า มาเด้อทุกคนเด้อพินย้อนกระถินตามไผักงเด้องเด้อหอมนะเนาะหอมออกทะลุนหน้าจอเลยเนะาะม่ไปฟังเาเด้อทุกคนเด้อกระหวานเนาะแต่ก้องซิมบ่ มาทุกคนเดิ่มกินน้ำาืดแล้อถึงวันนั้นตันนี้ทุกคนเสียปากเสียงว่าวน้ำอุ่ยขอดมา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 ตะกรองสีน้ำปลาตะบานนี่ตะกรองน้ำลายไหลตะกรองน้ำลายไหลคนพวกเราเอาเอาเอาไอจังหน่อยตะกรองเนื้เข้าวนะทุกคนอ่ะคำที่สองทุกคนน้ำลายไหลคำที่สองคำนี้เผื่อไอ้ตายทุกคนไอ้ตายทำอยู่ไอ้ตายเด้อคำนี้อืม Xếp, xếp! Nói mà đơ! Lục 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 làn làn đơ! Đoàn lục khởi đơ, tăng lại, Kính tăm bằng hung đơ, cắp... Kặp... cắp bún, nó mới thao đấy! Kính ngay! Lúc xa, hết tăm bằng hung, xô kín, bố mi... bố mi ăn, neo kín mà thằng là tăm bằng hung mà thằng đấy. Đơ, mới thao, xê kín, đã, mà đáy! căng giác, nữa, Tăng kinh! เซเสพลูกไม่เท่าคือลูกสาวเ้อะเสพ่าเป็นลูกเคยบ้านนีเบอาไผ่ไผ่ยังเป็นลูกเคยเลยกอบประวัติมาเลยทุกคนถ้านี่กระสุเลยทุกคนก็ไปกสมัครมาเ้อไผ่เป็นลูกเคยค่ะถ้ากินก็ยังงามทุกคนเมื่อแต่ถากินหลาหลายมามทำไรกินเสียใจแค่อันแดกก็อยากซ่องหน้านี่นะทุกคนเนาะเพราะว่า อันยวนหุ่มเหมือนมางลำใหญ่เขาเดะมันจากโซงนะทุกคนเนาะอ่ม่ยพูดว่ากินอีกแล้วอ่าซูมเข้าไกลพูดว่ากินอีกแล้วเอาอีกก้อนมันแซ่บอ่ะคนงามกินไปไหนกินแบบไหนคนงามคนงามกินนะเขากินเขากินไปไหนคนงามกินกินแบบงามแซ่บเลยนะอ่าสซมือเลยเนาะมันจึงอ่า มาลองกันเลยอืมคนงามกินกลิ่นมนะทุกคนเนาะอ่ะทางนี้เลยสะกินไปเลยเอาข้างนี้เอาะเอาไปเอาเอาไปเลยส่วนว่าใส่บวกเอาบปเนี่ยทุกคนเรากินดูกินแบบนี้ข้าวใส่เรียบร้อยเข้าไปแล้วตะกรงทางนี้จะตะกรงนี้ได้สะตาตะกองทางนี้กับน้ำลายแตะทุกคนเลยมากไป อ่าทุกคนตู่กับทุกคนกับกินสมมาพะควแล,ล้วไก่กับอยากวนเนี่ยทุกคนกินกับไร่ไก,ก่แล้วกันตู่กับเซ้ขอตัวไปก่อนเ้อแต่ก่อนสิจ้ากัดไปกับขอครบมกุกครบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามครับทรงส,สวยน้องสาวเราเขามวดเฮาเดิอตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเพราะว่าคลิปนี้มีอย่างเสียงเนื้อหารวอย่างพิดพักกับโค้ชเขาไพทั้งหลายเดิอแต่ก่อนสิจ้ากัดไปก็อย่าลืมกด Like, ไล<อ>ค์กดแชร์<อ>กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โซนน้องสาวเราคำหวนทางพุปมรณห,ห,ห,หมีเฮดคลิปใหม่ๆต่อไปเ้่นวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย,บาย,บาย